ที่นี่บริการประทับใจมากครับ ได้รถจริงส่งจริงครับ แล้วก็รถสวยมากๆครับ
ได้เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 GT ได้ขับ 4 ด้วยนะครับผม เรารับประกันครับ รถเราไม่ชนหนัก ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับ เดี๋ยวพามาชม PPV คันนี้ครับ เจ้า Mitsubishi Pajero Sport ครับ คันนี้ได้ตัวขับ 4 นะฮะ 2.5 ขับ 4 นะครับ ปี 12 สภาพสวยมากๆครับ ภายนอกเป็นสีดำครับ นี่สีภายนอกทั้งคันผมเก็บสีมาให้แล้วนะครับ ทราบกันอยู่แล้วรถสีดำปี 12 ริ้วรอยการใช้งานมีแน่นอนครับ แต่รับประกันครับเก็บสี เพราะริ้วรอยไม่ได้ชนหนักครับไฟด้านหน้าครับ จับล้างมาให้เรียบร้อยครับ โคมกลับมาใส่เหมือนเดิมแล้วนะฮะนี่เป็นโปรเจคเตอร์มาจากโรงงานอยู่แล้วครับ กระจังหน้านี้ครับติดรถมาจากโรงงานครับก็มีริ้วรอยรอยขีดข่วนบ้างนะครับ รอยสะเก็ดหินบ้างนิดหน่อยนะครับผมนอกนั้นสมบูรณ์ครับตะแกรงรังผึ้งก็สภาพสวยไหมครับเนี่ย ดูนะครับรถถ้ามันใช้งานหนักอ่ะแบบว่าตากแดดตากอะไรเงี้ยพวกนี้มันจะซีดครับ อันนี้คือถือว่าโอเคนะ พี่เจ้าของเก่าถือว่าใช้มารักษาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมและคันนี้นี่ มีกระจกของแก้มมาให้นะครับผมโป่ง จากโรงงานนะครับผมบันไดข้างสภาพสวยล้อขอบ 18 นะครับผมล้อซิ่งด้วยนะฮะ265 60 R18 ครับผมสภาพดอกยางถือว่าโอเคยังใช้ได้อยู่นะ นี่มาดูช่วงล่างหน่อยนะครับรถปีลึกอ่ะถ่ายให้พี่ๆดูกันหน่อยครับนี่สปริงโช้คทุกอย่างนะครับพร้อมใช้งานคัดซีไม่เป็นสนิมสภาพถือว่าสวยเลยนะครับคันนี้ กระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมนะครับผมมือเปิดเป็นแบบโครเมียม เนี่ยมือเปิดโครเมียมข้อดีคืออะไรปะ ริ้วรอยมันไม่ค่อยมีเนี่ยเห็นปะเนี่ยรอยไม่มีเลยครับแต่ถ้าเป็นสีเดียวกับตัวรถอะพอเราเปิดมีแหวนอะไรพวกเนี้ยเปิดไปปุ๊บนะเป็นรอยเต็มไปหมดเลยมาดูภายในกันครับ ภายในเป็นสีเบจนะครับผมเบาะหนังจากโรงงานนะครับผม นี่ดู รถนะครับปีขนาดนี้เบาะพวกนี้มันจะเสียทรงนะผมทำการปรับปรุงสภาพให้เลยนะฮะนี่เราเปลี่ยนหนังใหม่นะครับผมเสริมฟองน้ำใหม่ให้ทรงเบาะกลับมาเหมือนเดิมเห็นไหมครับนี่เบาะแน่นๆเลยแล้วนี่ตัวนี้เห็นไหมฮะเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับผมแผงประตูมีริ้วรอยบ้างครับการใช้งานทั่วๆไปนะครับผมตรงนี้ ลูกค้าเก่าติดสติกเกอร์ลายคาร์บอนมานะครับผมมาดูในส่วนของโครงสร้างรอยเม็ดอาร์ค นะครับเปิดให้ดูนะครับผมนี่เห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยตลอดแนวนะครับรถเก็บสีภายนอกมันก็จริงครับแต่นี่ครับ สันประตูทุกอย่างครับนี่สีเดิมจากโรงงานครับดำด้านๆนี่เลยครับนะฮะเปิดดูให้ครบทุกประตูเลยนะครับผมเวลาเราไปซื้อรถมือสองนะ เปิดดูครับพวกโครงสร้างนี่นะสิ่งสำคัญครับซื้อรถมือสองคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ดูโครงสร้างเครื่องดีเกียร์ดีนะฮะที่เหลือตามอายุครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนของเหลวนะครับผมน็อตประตูไม่มีถอดไม่มีไขนะครับประตูด้านฝั่งหลังซ้ายเห็นไหมครับนี่ดูทีละจุดเลยนะครับนี่ สีเงาฉ่ำเลยครับผมเก็บมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม สภาพเบาะเป็นไงถือว่าสวยนะนี้7ที่นั่งใช่ไหมครับการใช้งานก็พับเบาะเข้าไปครับนี่ครับแถว3นะครับผมตัวนี้ก็แอร์ราวแล้วด้วยนะครับผมเห็นไหมครับถ้าเป็นตัวแรกมันจะไม่มีแอร์ราวนะครับผมมันจะเย็นไม่ทั่วอันนี้ถือว่าโอเคละนะฮะก็สภาพดูด้านหลังครับสภาพเบาะถือว่าดีนะเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่านะเราไม่มีคนนั่งใช่ไหมเราพับเบาะ แถวนี้ด้วยอ่ะมันจะเป็นราบไปหมดเลยอ่ะขนของได้น้องๆรถกระบะเลยทีเดียวนะครับผมเก็บให้ครับได้เบาะใช้งานได้ปกตินะครับ มาดู รอยเม็ดอาร์คประตูนี้ครับแน่นมากเลยเนี่ยโอ้โหนี่เดิมๆเลยครับเห็นไหมครับนี่เดิมๆเลยนะฮะนี่ด้านๆเลย สันประตูไม่เคยมีการเคาะพ่นทำสีครับไม่เคยมีการแปะข้าง นะฮะถ้าเราเปิดดูอ่ะเราเห็นพวกนี้มันทำมาสันนิษฐานได้เลยครับรถชนหนักมานะครับผมบันไดข้างนะครับนี่โรคประจำตัวของ Pajero ส่วนใหม่ตรงนี้มามันจะเป็นไงสนิมขึ้นเลยครับนี่คันนี้ครับเราเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยครับตอนมามีริ้วรอยมาผมก็ส่งทำสีให้นะครับ ยางนะฮะก็เนี่ย265 60 R18 ทั้ง4ล้อครับได้ล้อแม็กซิ่งครับสภาพล้อนะครับมีริ้วรอยการใช้งานบ้างนะครับทั่วๆไปนะครับเบรก standard จากโรงงานด้านหน้าเป็น disc ด้านหลังเป็น drum นะครับ ด้านท้ายคันนี้ได้ไฟแต่งด้วยนะครับลูกค้าเก่าเปลี่ยนไฟแต่งเป็น LED มานะครับผมก็รมดำครับดูดุดูเท่ไปอีกแบบครับเซ็นเซอร์มีมาให้จากโรงงาน4จุดนะครับนะฮะนี่1 2 3 4 แล้วคันนี้มีสเกิร์ตด้วยเห็นไหมครับอ่ะสเกิร์ตหลังเพิ่มเข้ามานะครับนี่ อุปกรณ์ตกแต่งนะครับผม ไฟเบรกดวงที่3ใบปัดน้ำฝนทุกอย่างตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานเลยทีเดียว ด้านหลังมีชนมาหรือเปล่านะฮะดูตะเข็บครับนี่ด้านหลังซ้าย หลังขวานี่ครับ ไม่มีชนน็อตฝาท้ายไม่เคยไข เฮ้ยรถสวยนะเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับเบาะอย่างที่ผมบอกครับถ้าเราพับนี่ครับมันก็จะแบนราบไปมันสามารถพับ นี่ขึ้นได้ไปอย่างเงี้ย อันนี้แค่แถว3เห็นไหมครับมันแยกโซนได้ด้วยนะครับผมและพลาสติกด้านหลังเห็นไหมครับนี่ ถือว่าโอเคนะริ้วรอยน้อยมากครับแถว3เนี่ยมีแอร์ด้วย ไม่ได้ทราบกันอยู่แล้วครับมัน7ที่นั่งก็จริงครับแต่แถว3เนี่ยเหมาะกับเด็กนะสำหรับผมนะถ้าผู้ใหญ่นั่งนะอึดอัดพอสมควรเลยทีเดียวนะครับสีเต็มรอบคันครับไม่ต้องห่วงครับสีไม่มีริ้วรอยเลยครับผมเพิ่งเก็บสีมาให้นะครับนะฮะลูกค้าบางคนบอกเฮ้ยเก็บสีชนหนักหรือเปล่าไม่ครับนี่ครับเปิดให้ดูทุกจุดเลยนะครับไม่มีชน ดูรอยเม็ดอาร์คประตูนี้เห็นไหมครับ รอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยตลอดแนวสันประตูนี้เดิมๆเลยครับ เห็นไหมนี่ รูดดูเลยครับเดิม standard แผงประตูก็สวยนะเนี่ยพี่ลูกค้าเก่าเปลี่ยนไฟมาด้วยครับเป็นไฟสีขาวนะครับปกติมันจะเหลืองๆนะครับ ตัวนี้ 2.5 ใช่ไหมมาดู ประตูหลังขวาน็อตก็ไม่ถอดไม่ไขนะครับผมเดิมๆรอยเม็ดอาร์คประตูนี้ล่ะที่จะดูกันประตูสุดท้ายนี่รอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยนี่เห็นไหมเห็นความด้านไหมไม่รู้ในวิดีโอเห็นหรือเปล่าครับนี่ครับมันเก็บสีเฉพาะข้างนอกนะครับตรง ข้างในนี้ไม่เคยไปยุ่งเลยแสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยชนหนักนะครับผมนะฮะระบบไฟฟ้าไม่ว่าเป็นกระจกไฟฟ้านะครับทุกอย่างตรวจเช็คให้หมดแล้วใช้งานได้เบาะเป็นไงบ้างดูใช้งานได้ปกตินะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ไปดูด้านหน้ากันหน่อยห้องเครื่องเป็นยังไงรถเคยเปิดเครื่องเคยแต่งเครื่องหรือเปล่าบางทีลูกค้าจะกังวลว่าเฮ้ย มันเคยโมเครื่องมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเปิดดูกัน ฝาเดิมๆครับนะฮะสภาพห้องเครื่องเปิดเข้ามา รถคันนี้ครับมีอะไรนี่เคยเปลี่ยนท่ออินเตอร์มานะครับตอนมามันเป็นอันนี้ ส่วนใหญ่ท่อยางครับมันจะเปื่อยนะครับลูกค้าเขาก็จะเปลี่ยนโดยวิธีการนี่เปลี่ยนแบบนี้เลยมันก็จะทนนะครับนอกนั้นไม่มีอะไรรถคันนี้ไม่เคยแต่งไม่เคย modify ไม่เคยจูนเครื่องครับสภาพภายในห้องเครื่องถือว่าโอเคสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับผมกรองอากาศเดิมๆนะครับผมนะมีชิ้นนี้เปลี่ยนมาเพื่อความทนทานเท่านั้นเองนะครับไปดูภายในกันหน่อย เลขไมล์ 170,000 โลนะครับผมวิทยุ มีการเปลี่ยนจอมาสตาร์ทเครื่องชึ่งเดียวติดเลยครับ นะฮะ พวงมาลัยนะครับมีแอร์แบ็กให้ครับด้านหน้ามีแอร์แบ็กให้คู่อยู่แล้วครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของรถยนต์อยู่แล้วนะครับผมนะฮะแล้วก็มี cruise control นะครับคันนี้มี cruise control ครับเกียร์ขับ4นะครับอยู่ตรงนี้ ริ้วรอยภายในห้องโดยสารมีการใช้เนี่ยขีดข่วนบางๆทั่วๆไปครับรอยไม่หนักนะครับผมตามอายุนะครับนะฮะแล้วนอกนั้นไม่มีอะไรระบบแอร์เป็นแบบแม่มือหมุนปรับอันนี้อุณหภูมินะครับได้หน้าจอนี่ Android มาแล้วครับพี่เจ้าของเก่าเปลี่ยนมาเป็น Android แล้วนะครับพร้อมนี่กระจกซิ่งด้วยนะเห็นไหมครับ Android Touch Screen ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับผม สภาพภายในโดยรวมนี่ผมว่าโอเคเลยนะครับผมรถปี 12 นะ เป็นไงครับเราดูกันมารอบคันแล้วนะครับรถถือว่าสวยนะครับผมราคาตอนนี้มันน่าใช้ด้วยนะครับ 439,000 บาท ประหยัดไปเยอะเลยครับป้ายแดงมาออกมาล้านหน่อยๆนะครับผมนะฮะและได้เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 GT ได้ขับ 4 ด้วยนะครับผมส่วนใหญ่จะเจอเป็นขับ 2 เนี่ย 2.5 ขับ 2 คันนี้ 2.5 GT ขับ 4 ปี 12 แอร์ลาวแล้วนะครับเป็นไงพร้อมใช้งานเลยครับถ้าหาอยู่นะครับหรือสนใจรถยนต์คันไหนติดต่อเข้ามาได้เลยครับตามช่องทางต่างๆที่ร้านเรามีครับไม่ว่าจะเป็น Line แอดแฟนเพจ YouTube TikTok นะครับหรือใจร้อนโทรเข้ามาคุยกันได้ครับมีน้องเซลล์ที่น่ารักคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับนะ ยุคปัจจุบันครับลูกค้าของเรานะเนี่ยดูคลิปรีวิวเนี่ยผมรีวิวน้องแมกนัมรีวิวนะครับให้ดูทุกซอกทุกมุมครับไม่ต้องมาดูรถละนะครับเรารับประกันครับรถเราไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับผมเครื่องเกียร์สมบูรณ์นะครับผมนี่พร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะครับผมติดต่อเข้ามากันได้ครับนะฮะถ้าจัดไฟแนนซ์ไม่สะดวกมาเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่บ้านครับผลอนุมัติครับมีรถสไลด์ของเราบริการส่งมาถึงหน้าบ้านครับสะดวกสบายมากๆครับก่อนจากกันไปฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับรับรองครับรถใหม่ๆนะคุณภาพดีรถสวยๆครับมีเข้าใหม่ทุกวันมีให้เลือกครับคอยติดตามได้ที่โปรรถบ้านเลยครับ